สวัสดีค่ะทุกคนก็มาตอบคำถามเพื่อนๆของเรานะคะ ถามว่า ครูดอกของกวักมรกตมันบานอยู่ได้กี่วันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูอัปเดตให้ได้เห็นเรื่อยๆนะคะ ว่าตอนนี้ไอ้ดอกนี้นะคะ บานได้ประมาณ4วันนะคะพอหลังจากนี้ดอกของเขาที่ตั้งตรงๆแบบนี้นะคะเขาก็ค่อยๆโน้มลงมานะคะ แล้วก็จะโน้มลงมาเรื่อยๆก็ประมาณ10กว่าวันนะคะหลังจาก10กว่าวันแล้วดอกก็จะเริ่มโรยพอดอกเริ่มโรยตอนนั้นเราจะต้องจัดการกับดอกนะคะ จะทำแบบไหนอย่างไรครูจะมาทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ ในการที่ดูแลไม้มงคลนะคะ เมื่อเขาออกดอกเราขอความโชคดี เราขอโชคนะคะบานได้ประมาณ10กว่าวันนะคะ หลังจากนั้นเขาจะเริ่มโรยเป็นสีดำๆนะคะ จากสีดำเราก็ต้อง ตัดแต่งเขาเพื่อให้ดอกใหม่เขาเกิดขึ้นมานะคะ ส่วนดอกนี้เดี๋ยวเขาจะค่อยๆโน้มลงเรื่อยๆนะคะจากดอกที่ตั้งตรงๆแบบนี้วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้เห็นและก็มาตอบคำถามเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ บานได้10กว่าวันนะคะ โชคดีมีสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ